ได้ตรงๆเลย
ได้ตรงๆเลย
เก้าสามหกนะครับ
เตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางและการเสี่ยงโชคสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับก็พบกันกับผมก้า พารวยครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาตามแนวทางของพ่อจ้ำครับผมหลังงวดที่แล้วเข้าเลขท้ายสามตัวตรงๆเลยครับผมกับเลข ศูนย์ ห้า สี่เนาะครับเนาะถ้าตัดเล่นก็เข้าศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์นะครับเนาะ เมื่อนี้งวดนี้การได้มีโอกาสเข้ามาตามแนวทาง พ่อจ้ำให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังครับผมว่าจะได้ตัวใดก็รอติดตามไปพร้อมๆกันกับก้า พารวยครับผม เอฟ ซี ท่านไหนที่ว่าเข้ามาแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่อง ก้า พารวยครับวันนี้ก็ตามก้ามาเลยครับเดี๋ยวสิพาเข้าไป ตามแนวทางของพ่อจ้ำครับผม อันนี้ก็โชคพารวยเนาะครับเนาะครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาน้ำกันแล้วครับผมก็ พอดีมาตามแนวทางของพ่อจ้ำครับผมแล้วก็แม่นี่เนาะครับเนาะ เป็นจังไดครับได้ ตัวเด็ดตัวดีไปครับผมสำหรับของแม่นี่เนาะครับเนาะตามจนเจอ ครับผมรับรองไม่ผิดหวังครับผมสองพี่น้อง เอฟ ซี อยากได้สำนักใดเด็ดๆที่ว่าแม่นๆเดี๋ยวจัดตามให้ครับผมเอาวันนี้ก็ ไปแล้วครับตามมาเลยครับสิพาไปเบิ่งแนวทางของพ่อจ้ำครับผม
อันนั้นสอง แปดศูนย์นั่นเลขหาบมานะข้างหน้าเป็นสองแปดศูนย์ข้างหลังเป็นหนึ่งหกศูนย์ปรากฏว่าออกข้างหลังตรงๆนะครับเลขท้ายสามตัว
ครับงวดที่ผ่านมา
ศูนย์นะครับงวดที่ผ่านมานะครับนี่ครับให้พี่น้องได้ เบิ่งน้ำกัน เพื่อว่าจะได้
ไปวิเคราะห์
วิเคราะห์ทบทวนระหว่างงวดที่ผ่านมากับงวดนี้นะครับนี่นี่คืองวดที่ผ่านมานะครับ ที่ช่วยพี่น้องได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับครับ นี่ครับเลขก็ออกห้าศูนย์บนนะครับ แต่ว่าสำหรับ เลขท้ายสามตัวหนึ่งหกศูนย์ตรงๆนะครับเลขหาบมางวดนี้พ่อจ้ำจะได้เลขตัวใดนั้นเฮาคอยถ้าไปฟังน้ำกันนะครับตอนนี้ก็รอ ยูทูบสองสามช่องกำลังสรุปอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ถือโอกาสรอกันไปจักน้อยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เอฟ ซี คนไหนมาตามว่าพ่อจ้ำฝันได้เลขหาบมาไปเนาะค่ะ
อันงวดนี้บ่บ่ได้ฝันว่าหาบมา ฝันว่าไปขี่เรือเนี่ย อันนี้แต่ตอนงวดเด้อเลขหกตัว เลขเลขตัวนี้เลขหกตัวมีคนไปซื้อได้แล้วนี่
เลขหกตัว
แต่ว่ามันจะเสียบ่ว่าได้หกตัวเลยครบจำนวน
ตรงเลย
ได้ตรงบ่บ่บ่ได้กลับ คนมันจีเพิ่นไปหาเอา ได้ทั้งหกตัวเลย
หกแปดสี่สามแปดหนึ่ง
เออ เลี้ยงมันแบบนี้ แต่ว่าได้ใบเดียว
ค่ะ
มาที่นี่มามาฝันเพิ่มอีกที่บ้านนี้อันนี้แต่เก่าก็ได้ลงไปแล้วเนาะ
ค่ะ
มาฝันเพิ่มคือ ฝันว่า ลงไปเรือไปไปน้ำนี่ละไปท้าเรือนี่ละ พายเรือไปมันเลื่อนเป็นเรือแต่โบราณเรือหัว ทรงงกขึ้นจังซี่แหม เรือที่หัวเรือนี่นะ อ่า
อืม
เก้าสามหก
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 อ่าแต่ว่าเขาเขียนลงแบบนี้เขียนเก้าแล้วก็มีสามแล้วมีหกอยู่ข้างใต้
โอ้เขียนเลี่ยง
เขียนเรียงลงมาคือเรียกทูบนี่นะ
ค่ะ
ครับผม
ตัวนี้ล่ะ
เลขเรือเลขหัวเรือ
เลข
งวดนี้บ่ได้หาบ
บ่ได้หาบ
แต่ว่าได้
ได้ได้ขี่เรือไป
ได้ขี่เรือได้นั่งเรือมาได้เลข
เออแต่แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่า เมื่อคืนนี่ก็บ่แม่นได้ฝันเลขฝันว่าเขาเอา เขาจำนางอยู่คันแท่หน้าป่าเขาเขียวๆนั่นบ่บัดมีผู้ชายผู้หนึ่งย่างมา ย่างมาบัดกบกบบัดตนลงในน้ำบัดนี้เมื่อคืนนี่ เพิ่นเลี้ยวซ่อมซักลงไปเอามาให้เขาจำกบน่ะ
ค่ะ
เอากบมาให้ตัวหนึงเมื่อคืนนี่
อืม
แต่ว่ามันสิเป็นอีหยังน่ะคือฝันเกี่ยวกับกบ แต่ว่าเพิ่นเอาให้ เพิ่นเอาให้
เพิ่นให้
เพิ่นเอามาให้
การจะว่าไปก็คือตัวเลขนี่เขาแล้วได้แล้วนั่นเก้าหนึ่งห้าก็มี
แต่ว่ากบกบมันตายที่เพิ่นเพิ่นเอามาให้น่ะเพิ่นเอาเพิ่นเอาซ่อมซัดซัดลงไปนะ
ค่ะ
อันผู้เพิ่นเอามาให้เพิ่นว่ามันสิหายังยากว่าซั่น ที่แรกเพิ่นง่วมบ่ในความฝันนั่งเพิ่นเพิ่นง่วมอยู่ ว่านี้เพิ่นเลยไปเหยียบเพิ่นเลยเอาซ่อมซับของเพิ่นเลยก็เลยเอากบมาให้เพิ่น ฝันขึ้น
ค่ะ
กบตัวนี้
ฝันเมื่อคืนนี้คือ เมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้าย
เออมันก็สุดท้ายแล้วล่ะ
สุดท้ายเนาะค่ะ
ฝันว่าเพิ่นเอากบมาให้แล้วเมื่อคืน
แสดงว่าเลขเขาเรื่อง
มันก็ ในความคิดมันก็ มั่นใจอยู่นะ
ครับผม
ในในเลขจำนวนชุดนี้เพราะว่า ก็สิมั่นใจนี่เพราะว่าเฮ็ดกำแพงกำแพงวัดเห็นบ่ เงินก็ลอยล้อลงไปก็เลยไปขอปู ขอปูอยู่ในโบสถ์ไปจุดธูปก็ได้ตัวนี้นี่
ครับจุดธูป
เออจุดอยู่ในโบสถ์
จุดธูปได้ศูนย์สี่
เออ
กับเก้าสี่บ่ครับผม
ได้ได้ทุนตัวนี้ล่ะจุดธูป
ครับ
เป็นเลขสี่โต
เลขสี่ตัว
เลขที่สี่ตัวได้บ่ครับ
เนี่ย
ได้เลขสี่ตัว
ไปขอปู ก็แปลกอยู่ที่เขาไปอยู่ในโบสถ์เอาของไปถวาย เสียงเปิดประตู เปิดประตูโบสถ์มันค่อยเปิดไว้แล้วกว้างๆแล้วเขาไปกับบ้านหมู่บ้านหน้าวังล่ะ เขาไปเอาเอียงไปถวายเพิ่นเอา ผลหมากแล้วไม่ เสียงเปิดประตูไม่จนว่าค่อยโงกหลังขึ้นมาจังซี่
ครับผม
เลี้ยวขึ้นมาบ่มีคนบัด
อืมครับผม
อันนี้เราก็แปลกตอนนี้ล่ะตอนนี้ ยังเว้นนะครับ เสียงเอ๊ะโลด
อืม
ครับเลี้ยวขึ้นมาก็บ่มีคน ประตูก็บ่ติงบัด
ครับผม
ก็แปลกอยู่
สงสัยเพิ่นเพิ่นถิ่มมา
เพิ่น
ยามมาส่องเบิ่ง
อืมเพิ่นเอาเบิ่งนี่ล่ะเพราะว่าไปไปขอไปเฮ็ดน้ำเล่าเดี๋ยวนี้เขาก็เฮ็ดอยู่หั่นล่ะพวกกันมาเฮ็ด ก็สิแล้วแล้วล่ะใกล้สิแล้วแล้วเพราะว่าสิให้แล้วสุดนี้นะ เพราะว่า อุปกรณ์ยังซื้อมาเบิดแล้ว สร้างเขาเฮ็ดอยู่หั่นล่ะเดี๋ยวนี้ เฮ็ดให้มันแล้ว เฮ็ดแล้วอยู่ดีมีแห้งก็ค่อยจะได้ถวายทำพิธีถวายเพิ่น ทั้งศาลาดอนปู่ก็บ่ได้ถวาย
ค่ะ
เฮ็ดแล้วแล้วศาลา กับกำแพงก็สิแล้ว กำลังสร้างกำลังอันนี้ เหลืออยู่สามสิบแปดปองก็แล้ว
ครับผม
กำแพงบ่พ่อ
กำแพงอืม
อืม
คือสิแล้ว
ใกล้สิแล้วแล้ว
เหลืออยู่สามสิบแปด
สามสิบแปด
แปดปอง
สามสิบแปดปองแต่ว่าบัดนี้ เขาเจ้าว่าให้เฮ็ดสามสิบหก
อืม
เพราะว่าสองปองนึงจงไว้ให้รถเขารถออกย่ามเขามาเฮ็ดน้ำนะสอบน้ำ
เฮ็ดประตูไว้
เฮ็ดประตู ก็มีตัวนี้แหละความฝัน กับอันเรียกตัวเรียกหานี้เขียนว่าวิ่งไว้กับพวกกันแอดมินเลยบอกให้เฮ็ดเนาะ
ค่ะ
คือฝันว่าเขามาสั่นให้โลยเบิ่งสั่นยามได้ก็ขึ้นแต่หา บัดนี้เลขหกกับเลขสามมันอยู่ทั้งข้างมันบ่แก้งความหมายก็เลยเฮ็ดที่เลขหาไว้นี่
ครับผม
ในความฝัน
ตัวเลข
อันนี้มาจากไหนบ่ค่ะ
ตัวนี้ก็ฝันว่าขี่เรือไปเขียน
เพิ่มเติมแม่นบ่พ่อ
เมื่อขึ้นว่านเพิ่มเติม
เลขหัวเรือบ่ครับ
เรียกหัวเรือขี่เรือไปอยู่ในเกาะนี่แหละขี่ไปพายไป พายไปบัดนี้ก็เล่เลี้ยวไปเลี้ยวไปอยู่หัวเรือหัวเรือเป็นทรงงสินะ
ค่ะ
ฝันมันขึ้นว่านนี่ บัดนี้เลี้ยวไปเรียกแดงครึ่งๆอยู่หัวเรือ
แดงจึงคือ
ตัวแดงเลย
ค่ะ
นั่นเด้
พ่อก็เลยเขียนแดง
เขียนตัวแดงไว้
พวกกัน
เก้าสามหก
มาหาเฮงนี่มาเขียนให้เรียกแดง เพิ่นมาเมื่อเช้าเพิ่นมา ขอคลิปนึงก็เลย
ได้ยินว่าแดงครึ่งครึ่งเพิ่นก็เขียนตัวแดง
เพิ่นก็เลยเขียนตัวแดง
โอ้แต่พ่อเห็นเลขอยู่หัวเรือตัวสีแดง
เป็นสีแดงมีเลขเก้าแล้วก็เลขสามเลขหกลงมา
ค่ะเลี่ยง
เลี่ยนเลี่ยนลงมาเลี่ยนลงมา
คือจังเฮาเลขถูก
เออคือเลขถูกเลขเก้าอยู่ทั้งเทิง
ค่ะ
มีเลขสามเลขหก
ตัวแต่ว่าตัวสีแดง
ก็ถามเขาอยู่ถามถามเจ้าของเรือเขาเพราะว่าขี่ไปกับเขามา เรียกอีหยังมาสั่น เรียกรหัสอีหยังนี่ล่ะเขาว่านั่นล่ะ
อืม
ผู้เจ้าของเรือเขาว่าน่ะ
ค่ะ
รหัสเรืออีหยังนี่ล่ะว่าสั่นเขาเขาก็บอกว่าเลขนี่เขาบอกบอกว่าเลข
รหัส
รหัส
รหัสเรือ
เก้าสามหก
เออเก้าสามหก
บ่แม่นรหัสซับเฮานี่บ่ค่ะพ่อ
จากแล้วเขาก็ลองเสียงมึงเนาะ
ค่ะ
คันมีใบลอตเตอรี่ก็เสียไว้อยู่เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าสามหกหามาเด้อ
สิได้เบิ่งอยู่สิได้เบิ่งน้ำเพิ่นไว้อยู่
พอแดงจึงคืงเนาะพ่อเนาะขนาดยิบจับไว้งวดที่ผ่านมาหาบมา
งวดงวดนี้ใส่เรือ
ศูนย์เนาะ
งวดนี้ใส่เรือมา
ก็ลองเบิ่ง
ก็จำเปิดหน้าเก้าเปรียบเทียบนะครับ ให้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ฮะก็เจ้ามัน
นี่
ที่ข้อมั่นใจขึ้นนะครับ
นี่
นี่คืองวดที่ผ่านมานะครับนี่ครับ นี่ครับห้าศูนย์สี่เลขทูบนะครับสองเก้านั่นพ่อจำกับ ฝันว่าเห็นตัวเลขเก้าเขายังได้ก็พ่อจ้ำสองเก้างวดที่ผ่านมา
โอ้
เห็นเลขเก้า
เลขก็ออกสองสามนะครับ
มันนั่น
ครับ
เลขเก้าหอยอ้นต้น
โอ้
มันเลยว่าให้เอาสองไว้ข้างหน้า
เลขเก้าหอยมัน
แต่ว่าตัวนี้มันออกมันก่อนเนี่ยมันออกตัวนี้บัดนี้
ครับ
อ่ามันมาออก
นี่ฝันนี่
หกศูนย์นี่
บัดนี้เลขหาบมานะครับข้างหน้าสองแปดศูนย์บ่ออกมาออกท้ายนะครับสามตัวหนึ่งหกศูนย์ตรงๆนะครับนี่ครับบัดนี้พลิกหนานั่นคุณพ่อพลิกหนานั่นนะครับบัดนี้งวดนี้นะครับ
อันนี้
งวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ เอานี่ครับนี่ครับเอาพี่น้องแคปเลยนะครับเด้อเอาครับ
แต่ว่าสนใจ
แปดสี่
เก้า
สามแปดหนึ่ง
ตัวแดงจึ้งครึ่งเนี่ยละค่ะ
ตัวแดง
แดงครึ่งครึ่ง
เรียกที่หัวเรือ
เลขรหัสเป็นว่าเป็นรหัส
ฟันล่าสุดเนาะพ่อเนาะ
ฝันล่าสุด
ล่าสุด
ก็ฝันว่าก็ฝันว่าเขากบมาให้มันขึ้นกบตาย
นั่น
กบกับเก้า
ตาย
เขาซัดใส่เหลี่ยมมา
เอาละซัดใส่แหลม
เขาใส่ซอมเออเขาเขาใส่ซอมเอาเขาอันเอาอันนั้นกบเพิ่นเขาว่าเขาก็ได้จับเอาน้ำเขาอืมได้จับเอาน้ำเขา
สามเก้าหกเก้าสามหก
จำรับเลขหกตัวของพ่อจำกับว่าธรรมดานะครับ
อืม
อ่ามันเคยออกมา
มันเขารางวัลที่หาเรียกของตัวเท่านึงเนาะ
ครับแม่นี่ได้หนึ่งนะครับพ่อจำได้เก้าหนึ่งห้าแล้วก็สามแปดหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับ เด้อแต่ว่าเลขอยู่หัวเรือนั่นเก้าสามหกพี่น้องพี่น้าเองนะครับพ่อจำได้หาได้แม่แม่นี่ได้หนึ่งได้
จ้า
ลองเอามาจับใส่กันมันก็อยู่ในเก้าหนึ่งหาคือเก่า
ครับ ครับในเก้าหนึ่งห้านะครับ
ค่ะ
มักชอบตัวใดเอาตัวนั้นนะครับ
มันบ่มักกับผ่านไปเนาะ
ครับคันบ่มักกับผ่านไปนะครับ
เฮาก็บ่รู้คือกันว่ามันสิออกตัวใดเรียกก็ได้
ครับ
ในความฝัน
บอกสู่กันฟังเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ความฝันก่อนที่ฝันนี่ก็บ่แม่นธรรมดาก็ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ไปขอทั้งในวัดขอน้ำปู
ค่ะ
ปูซุ่มบ่เห็นตัวนั่นล่ะซุ่มเทียบเพิ่นล่ะ
ครับ
เพิ่นก็มานิมิตในความฝันให้นี่ล่ะ
เอาขอบคุณพ่อจำได้หลายนะครับ ที่ให้แนวทางพร้อมกับแม่นี่นะครับงวดนี้ครับ
ขอบคุณพระเจ้าไม่หลายเด้อครับ
ครับผมครับ
ทุกคนเด้อพวก เอฟ ซี พวกแอดมินก็ได้มีโชคมีลาภ
ครับ
ครับนี่ก็เบิ่งพ่อจ้ำครับผมเพราะว่าพ่อจ้ำจะดึงตัวใดเนาะครับเนาะ
มันมีใบเดียว
ฮะ
มีใบเดียว
มีใบเดียวบ่
จำดึง
ได้ล่ะ
ตัวใดเนาะ
สามหก
ตรงตรงๆมีจักใบค่ะ
มีเก้าสามหกมีใบเดียวกับใบเดียวนั่นล่ะ
โอ้ตรงตรง
ได้ตรงๆเลย
ได้ตรงตรงๆเลย
เก้าสามหกนะครับ ตรงตรงๆนะครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นแปดด้วย
หืม
แปดสามหก
ได้ตรงตรงๆเลย
เอา
รางวัลใหญ่เลยครับเด้อนี่
สามหก
สองสองเจ็ดเก้าสามหก
เรือ
เลขหัวเรือนะคะ ตัวแดงจึงครึ่ง
นี่ก็เรียกหัวเรือนะครับ
คือพอจำได้ตรง
ครับผมสำหรับแนวทางหรือว่าตัวเลขวันที่งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะมื้อนี้งวดนี้ก็ได้ได้มีโอกาสเข้ามาตามแนวทาง พ่อจ้ำครับผมก็ ที่หลังที่ว่าไม่ได้มานานนะครับเนาะวันนี้ก็ได้ได้ มีโอกาสเข้ามา ตามถึงที่ครับผมตามถึงบ้านนะครับเนาะก็รอติดตามไปพร้อมๆกันกับก้า พารวย เอฟ ซี ท่านไหนที่ว่าเข้ามาแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆจากทางช่อง ก้า พารวยครับ คลิปนี้ขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านจบลงเพียงแค่นี้สวัสดีครับ